รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปกันที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ ที่นั่นนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ผสมผสานกับการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างลงตัวเลยละครับ เส้นทางถนนสาย 410 ยะลาเบตง บริเวณสะพานโต๊ะมาแน หมู่ที่ 11 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา คือที่ตั้งของบ้านสวนสุขภาพบันนังสตา ซึ่งเป็นสถานที่ที่กำลังได้รับความนิยมของผู้คนทั้งในและนอกพื้นที่อยู่ในขณะนี้ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปรู้จักกับบ้านสวนสุขภาพบันนังสตากันเลยครับ เรามีแนวคิดเริ่มต้นจากอะไรที่เราจะทำ ที่ที่มันแบบเป็นสวนป่าธรรมชาติทั่วไปที่มัน ไม่ได้เป็นเชิงธุรกิจอ่ะ เราทำให้ทุกวันนี้มันเป็นธุรกิจขนาดกลางก็ว่าได้นะครับในชุมชนเนี่ย ชื่อว่าบ้านสวนสุขภาพบันนังสตา
ครับ
อะไรคือแนวคิดตรงนี้ครับ
ครับ คือก่อนหน้านี้พ่อของผมก็คือนายอุเซงอิสลาม
ครับ
ทำสวนมาตั้งนานแล้วปลูกยางปลูก เงาะแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนได้มาประมาณ 30 ปีแล้ว
ครับ
ถ้าเราปลูกยางปัจจุบันเราก็ยังได้ราคาถูก ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแนวทาง
อืม
เปลี่ยนวิธีคิดโดยการที่ว่าสร้างอาคารให้กับ คนมาเช่าเพื่อจะได้ทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยสร้างอาคารประมาณ 24 อาคาร หรือร้านค้าก็ว่าได้ให้ผู้ที่สนใจมาค้าขายเพื่อเราจะได้ทำธุรกิจร่วมกันคนในละแวกหมู่บ้านแถวๆนี้เขาก็เลยมาจับจอง
อืม ครับ ครับ อืม
ขายอาหารที่นี่ด้วย
ครับครับ
ขายอาหารแล้วก็ทำเป็นร้านน้ำปั่นทำเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์แถวๆนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ส่วนของผมผมก็เปิดเกี่ยวกับร้านนวด
อืม
สุขภาพ ซึ่งผมก็เชิญคัดเลือกหมอตำแยหรือปราชญ์ชาวบ้านนั่นเองให้มานวด
อืม ครับ
หรือให้บริการกับผู้ที่สนใจหรือจะแก้อาการปวดเมื่อยตรงไหนก็เลยมาใช้บริการที่นี่ได้สำหรับคนที่มาไกลๆ เราก็มีที่พักให้กับลูกค้า ในราคากันเอง
ครับ
ก็คือในราคา350 บาท
การที่เรานำเอา ธุรกิจเนี่ยมาผนวกบูรณาการร่วมกับภูมิปัญญาชาวบ้านหรือภูมิปัญญาพื้นบ้านเนี่ยให้มันสามารถที่ไปกันได้จนเกิดเป็นอาชีพนี้ตรงนี้ยังไงบ้างครับ ยะครับ
คือผมมองว่าเรามีสถานที่
ครับ
เป็นต้นทุน
ครับ
ทีนี้เราก็เชิญผู้ที่มีความสามารถ
อืม
มาทำงานกับเราด้วยกัน
ครับ
ซึ่งเราจะไปหาซื้อมาไม่ได้เราก็ต้องเชิญเข้ามาทำงานกับเราร่วมเป็นเจ้าของกับเราแล้วก็ทำงานไปด้วยกันได้
ครับ ครับ
ทีนี้ผมว่า เรื่องแบบนี้นั้นผมว่าเราเอาจุดแข็งในหมู่บ้านของเราในท้องถิ่นของเราอะไรที่เรามีจุดแข็งตรงไหนจุดไหนที่เรามี เป็นจุดแข็งเราก็ ขายจุดแข็งของเราตรงนี้ เพื่อที่ให้คนต่างจังหวัดได้รู้ได้เห็นได้ใช้บริการต่อไป
ครับผม ครับครับ
ให้เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่นเราด้วย
ครับ ในแต่ละวันเนี่ยมีคนมาใช้บริการขนาดไหนครับมาจากไหนกันบ้างครับประหยัดครับตรงนี้
ครับ ในทุกวันนี้จะมีลูกค้าไม่ต่ำกว่า600คนได้
600คนนะครับต่อวันนะครับ
ครับขั้นต่ำ 600คนต่อวัน
โอ้โหเยอะนะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
จะมีประมาณ900กว่าคน
อืม
ดูได้จากปริมาณพื้นที่จอดรถแล้วก็จานข้าวที่ออกไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันได้นับได้นะครับคนล้างตอนนี้พนักงานของร้านซันไตบุรยอมมีจากเดิม7คน
ครับครับ ครับ
ปัจจุบันมีเพิ่มขึ้น15คนเพราะให้บริการกับลูกค้าจะให้สะดวกทันใจแล้วก็ คือจะให้ทันใจสำหรับลูกค้าเพราะอากาศร้อนในเวลาเดียวกันกินข้าวเที่ยงต้องกินพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันกับคนมาพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการเวลาส่วนร้านอาหารนี่จะมีเบวังเป็นผู้จัดการร้านอาหารในการจัดวางว่าใครจองก่อนถ้าเกิดผู้ที่สนใจที่จะมาทานข้าวที่นี่ต้องโทรจองก่อนสำหรับคนที่จะมาหลายๆคนถ้าโทรจองก่อนเราจะได้จัดเวลา
ครับ
ชุดละ1ชั่วโมงเราจะเผื่อไว้เพราะเรามีที่นั่งจำกัด
ในแต่ละโซนที่มีการให้บริการ นักท่องเที่ยวลูกค้าเนี่ย มีอะไรบ้างครับที่เราจะไปเดินดูวันนี้ครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ จุดที่1เดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านที่เราจะไป ชมกันก่อนก็คือจะมีห้องประชุมบริการห้องประชุมสำหรับผู้ที่สนใจที่จะจัดประชุมสัญจร
ครับ อืม
ประชุมเล็กๆประชุมย่อยๆหรือประชุมคณะทัวร์หรือคณะ
ได้หมด
ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือมีห้องประชุมจุประมาณ30คน
ครับ
แล้วก็มีโต๊ะบาร์มินิบาร์บริการอาหารเราจะสามารถสั่งอาหารจากด้านนอกมาทานด้านในได้เพราะว่าในรอบๆเราจะมีร้านอาหาร
อืม
ให้คอยบริการต่อมาหลังจากที่เรา เตรียมพร้อมรองรับห้องประชุมแล้วเราก็ยังมีห้องพัก ซึ่งเป็นหมู่คณะสำหรับผู้ที่เดินทาง
ครับ
ที่จะไปเบตงหรือกลับมาจากล่องแพเขื่อนบางลาง
อืม
เราก็มีห้อง พักเป็นหมู่คณะจุ30คนนอนห้องละ 1,500 บาท
อืม
เปิดแอร์เย็นฉ่ำมีทีวีให้ชมไปด้วยต่อมาเราก็มีบริการห้องพักเดี่ยว
ครับ <chuckles> อืม
ห้องพักเดี่ยวเป็นห้องแอร์ จุ3คนนอนมีเบาะมีเตียงมีแอร์เย็นฉ่ำมีทีวีด้วยห้องละ350บาท
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่ถูกใจกับแอร์ก็นอนห้องพัดลม
อืม
เราจะมีพัดลมห้องละ200บาทสำหรับผู้ที่เดินทาง
ครับ
มีงบประมาณที่น้อยแล้วก็ไม่ชอบกับแอร์แล้วก็มีทางเลือกให้นอน
อืม ครับ
ห้องพัดลม200บาท
ครับผม
เมื่อเดินทางกลับจากเบตงแล้วปวดเมื่อยแล้วก็มีห้องนวด
ครับ อันนี้เด็ดครับ <laughs>
ใช่ <laughs> ทีนี้ห้องนวดนั้นเราจะมีเอกลักษณ์เฉพาะโดยการเราจะแยกเป็นเอกเทศไปเลยว่าหมอนวดหญิงก็จะนวด
เฉพาะผู้หญิงอ๋อครับผม
ลูกค้าผู้หญิง หมอนวดชายแล้วก็จะนวดเฉพาะ คนไข้ที่เป็นผู้ชาย
ผู้ชายอันนี้ก็คือเป็นกฎในส่วนหนึ่งของอิสลามเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ของเราได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดทางเพศแล้วก็
อาจารย์อืม ครับอืม
การล่วงละเมิดด้วยแล้วก็จะไม่ให้เกิดการฟิตนะห์เมื่อเราใช้บริการนวดเสร็จแล้วปั๊บเสร็จแล้วเราก็ทานอาหารจะเป็นร้านอาหารท้องถิ่นเป็นอาหารสุขภาพเป็นน้ำจิ้มบูดูจะเป็นผัก
อืม ครับ
ไข่ต้มปลาทอดแล้วก็จิ้มน้ำพริกบูดูนะครับทีนี้ทุกอย่างจะเป็นเราจะเอาสุขภาพมาเกี่ยวข้องทุกอย่างเลย
อาหารพื้นบ้านเลย อืม ครับ
เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าหรือวัตถุดิบของบ้านเราด้วย
อืม
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยมันมีผักกูดเยอะมันมีผักที่ชาวบ้านละแวกของเราเนี่ยปลูกแล้วก็เรียกซื้อจากชาวบ้านแตงกวาเอยมะเขือพวงเอยมะเขือยาวเอยแล้วก็ขิงข่าชาวบ้านที่ละแวกนี้ปลูกทั้งนั้นเป็นการส่งเสริมอาชีพ
ครับ ซึ่งก็เป็น วัตถุดิบที่ ไม่มีสารเคมีแน่นอนชาวบ้านปลูกกันเองและอีกอย่างหนึ่งชาวบ้านก็เกิดอาชีพ
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเรารองรับผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านเพื่อที่จะมาประกอบอาหารซึ่งเป็นอาหาร
ใช่ ใช่
เฉพาะของชาวมาลายูไม่ว่าจะเป็นแกงเป็นทอดเป็นอะไรทุกอย่างนะ
ใช่ ถูกต้อง
เน้นความเป็นมาลายูเพราะว่าให้คนที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้เห็นถึงย้อนวันวานไปว่าคนสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ ใช่
บรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขากินอาหารแบบนี้
เราสั่งขนมโบราณจากชาวบ้าน
ครับ อืม
ที่มีรสชาติอร่อย
ครับ
ส่งวันละ700ชิ้น
อืมครับ
อาเกาะด้วยเดี๋ยวจะไปดูแต่อาเกาะแล้วก็ข้าวต้มมัดด้วย
ครับผม
นะครับพี่เนี่ยเราสั่งจากชาวบ้านเราสั่งเจ้าเนี้ย200ลูกสั่งเจ้านี้200ลูกสั่งสองนี้เจ้า200ลูก
อืมอืม ครับครับ
ก็ประมาณ700ลูกได้
อื
นะครับพี่นี่คือเป็นการส่งเสริมทุกวันอย่างนี้แต่ถ้าเป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะต้องสั่งประมาณ
ม
1,000 ลูกได้
นอกเหนือจากอาหารพื้นบ้านแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของเครื่องแต่งกายที่บ่งบอกถึงความเป็นมลายูตรงนี้มีด้วยใช่ไหมครับเบยะครับ
ใช่ มีด้วยสำหรับคนที่มาทานข้าวปั๊บ
ครับ
ก็จะถ่ายรูปสักรูปหนึ่งไว้กลับไปเป็นที่ระลึกก็คือเราจะมี
อ๋อ
ผ้าไว้บริการ
ครับ
ไว้ให้บริการสำหรับลูกค้าที่ถ่ายแล้วก็จะโพกหัวแล้วก็ถ่ายรูปนอกจากที่
อืม
ลูกค้าที่จะถ่ายรูปเสร็จแล้วปั๊บเรามีการบริการขี่ม้าถ่ายรูปด้วยขี่ม้าถ่ายรูปเพื่อเป็นการสัมผัสความรู้สึกในการขี่ม้าหรือ
ครับ อืม อืม เดี๋ยวผมต้องไปลองขี่บ้างแล้วล่ะ
โอเคได้ยินดี <laughs> ขี่ม้าก็ได้แล้วก็อีกประมาณสักเดือนหน้าเราจะมีรถโคคาร์ทบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่หลังจากไปเที่ยวที่เบตงไปดูไอเยเวงทะเลหมอกเสร็จแล้วปั๊บเราจะมีบริการโคคาร์ทให้กับ
<laughs> ครับ
ลูกค้าที่สนใจแล้วก็ที่แวะมาทานอาหารที่นี่คือผมพยายามจะบริการให้ครบจบแล้วก็ให้ความสุขในที่เดียวคือที่นี่บ้านสวนสุขภาพบันนังสตาและร้านอาหารซันไตบูดายอ ที่บันนังสตาเท่านั้น
สิ่งที่บ้านสวนสุขภาพบันนังสตาเนี่ย ตั้งใจแล้วก็คาดหวังอย่างมากในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยตรงนี้ เรามีการวางแผนแล้วก็ มีแนวคิดอย่างไรบ้างครับที่จะทำให้ ชุมชนเราเนี่ย เศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นด้วยภายใต้บ้านสวนสุขภาพบันนังสตาแห่งนี้ครับ
ครับผมก็พยายาม เชิญผู้ที่ค้าขายหรือชาวบ้านแถวๆเนี่ยมาขายของทำเป็นจุดเดียว
ครับ
ที่นี่ก็คือเพื่อนักท่องเที่ยวเขาผ่านมาเขาจะได้จับจ่ายใช้สอยที่ตลาดที่นี่ที่เดียวด้วยแล้วก็ยกระดับทำให้คนในท้องถิ่นมีอาชีพแล้วก็คลึกครื้น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ครับ ผู้เดินทางที่มาเที่ยวที่นี่ หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเล่นหรือ สวนสนุกให้กับลูกๆเล่น แล้วก็พ่อแม่ก็ไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดที่เราจัดระเบียบให้คนในท้องถิ่นมาขายของ นี่ก็คือเป็นการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างตลาดใหม่ แล้วก็ฟื้นฟูทำให้คน3จังหวัดได้รู้จักบันนังสตาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
ที่บ้านสวนสุขภาพบันนังสตาแห่งนี้นะครับมีอาคารสถานที่ที่ถูกจัดวางได้อย่างลงตัวครับเพื่อรองรับแขกผู้มาเยือนไม่ว่าจะเป็นห้องพักรับรองสำหรับทุกท่านแอร์ฉ่ำๆพร้อมกับเก้าอี้นวดไฟฟ้าฟินกันเลยทีเดียวครับ ห้องประชุมสัมมนาของที่นี่สามารถรองรับได้ 30 ท่าน แถมยังมีระเบียงนะครับที่เป็นเหมือนโต๊ะบาร์ไว้สำหรับผู้เข้าสัมมนาได้จิบชากาแฟในช่วงพักเบรกครับ พร้อมชมบรรยากาศภายในสวนสุขภาพได้ 180 องศา สัมมนาเสร็จแล้วจะมาลองขี่ม้าเล่นแบบพวกเราก็ได้นะครับ ห้องพักที่นี่นะครับก็มีทั้งแบบห้องรวมรองรับได้ 25 ท่าน แยกชายและหญิง และแบบห้องเดี่ยวสำหรับครอบครัวครับ ห้องสปาแอนด์มัสซาจคือศูนย์รวมของการบำบัดรักษาและผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย โดยทีมแพทย์แผนไทยผสมผสานกับหมอบ้าน หรือหมอภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดศาสตร์การรักษาจากบรรพบุรุษนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ การนวดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่ ช่วยในการที่จะรักษาอาการปวดล้าของกล้ามเนื้อของกระดูกนะครับซึ่งในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนอกเหนือจาก ทางการแพทย์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยนะครับก็ยังมี หมอบ้านนะครับหรือที่มุสลิมเขาเรียกกันว่าโต๊ะบอมอหรือโต๊ะบีแดนะครับซึ่งที่นี่นะครับ ก็มีนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาได้นั่งพูดคุยกับโต๊ะบอมอนะครับแล้วก็โต๊ะบีแดแล้วก็รวมไปถึงแพทย์แผนไทยด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับว่าการจะเป็นโต๊ะบอมอที่ดีได้นี้ เราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับแบง
ต้องเป็นคนดีแล้วก็
ครับ
คนดีในศาสนานะ
ครับ
ไม่เกลียดศาสนาคนไม่ศาสนาอื่นเราไม่เกลียด
อืมครับ
ครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติในหน้าที่ให้ดีที่สุดให้ดีที่สุด
ครับ
เท่าที่จะทำได้ ต้องใช้ความอดทนกับลูกค้า
ครับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาอาการเจ็บป่วยก็จะไม่เหมือนกันแต่ละคน
ไม่เหมือน
ทีนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือว่าต้องทำให้เขา อาการดีให้ได้มากที่สุด
ใช่
ใช่ไหมครับโดยการใช้ เขาเรียกว่าเป็น ศาสตร์ของ มาลายูของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา
อ่า ครับ
ของอาแบนนี่คือเป็นหมอที่เราไปเรียนมาหรือว่าเราเป็นหมอที่รับสืบทอด ภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษมาครับแบ
สุดทอด
สืบทอดมานะครับจากใครครับแบ
ครับ จากปู่
ปู่นะครับ
ก็ที่บ้านครับ
แล้วปกติเรานวดยังไงบ้างครับแบ
นวดแล้วแต่อาการคน
อย่างเช่น
อย่างเช่นถ้าอาการชาก็ริมเส้นอยู่ถึงนี้นะ
อ๋อครับผม
เขาชิด
อาการชา
ถ้าอาการล็อกนิ้วนี่ก็เส้นอยู่ตรงนี้นะ
ล็อกนิ้ว อ๋อนิ้วล็อก
นิ้วล็อกตรงนี้
ขึ้นอยู่ตรงนี้ อ๋อมือแบนหนักมาก <laughs> นิ้วหนักมากครับผู้ชมกดแป๊บเดียวรู้สึกเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม
และส่วนมากแล้ว อาการป่วยของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยที่พบบ่อยๆนี่ส่วนมากจะเป็นอะไรครับแบบ
เป็นหลอดลมหายใจไม่ปกติ
อ๋อแล้วเรามีวิธีการนวดยังไงตรงนั้น
มีวิธีแล้วก็คอดูอาจากพระองค์ใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
จากอัลลอฮ์
ครับ
แล้วก็เป่าคาถาแล้วก็ ให้ละลายนั้นลมข้างใน
อืมครับผมอาแบเป็นหมอมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
15 ปีกว่าๆแล้ว
15 ปีกว่าๆแล้วนะครับ
ใช่
แล้วคิดว่าการที่เรามาเป็นหมอ รับสืบทอดจากปู่เนี่ยเพื่อรักษาคนให้เขามีคุณภาพชีวิตให้มีร่างกายที่แข็งแรงนี่เรารู้สึกยังไงบ้างครับแบความรู้สึก
รู้สึกภูมิใจครับ
ภูมิใจนะครับแล้วเราวางแผนว่าเราจะ รักษาคนไปถึงไหนครับแบขนาดไหน
ถึงที่เราจะทำได้นะ
จนเราไหว
ครับ
จนกว่าเราไม่ไหวเราถึงจะหยุด
ครับ
ถ้าเรายังไหวอยู่เราก็คือจะไม่ทำอย่างอื่นแล้วเราก็จะ
จะนวด
นวดนะครับ ทางด้านของ
Ngapi tangan.
โต๊ะอีแดมนะครับหรือว่าเป็นหมอบ้านนะครับที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับเพื่อที่จะรักษาคนนะครับให้หายจากอาการเจ็บปวดนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับกะครับ
Waalaikumsalam.
Kak mari jadi Tok Bidan ni berapa tahun dah?
Jadi ni belah tahun dah.
Belah tahun lah. Tak ada lagi ngaji pondok lah.
Jadi dah.
Tahu boleh bengok?
Tapi hak boleh lama dah ada 4 15 sampai belah dah. Tapi hak kata jadi sungguh dalam belah tahun tu lah.
Oh ya. Oh.
Ya ada pun duk boleh dah sikit-sikit. Lepas tu boya tak ada tu jadi banyak.
Ya, ya.
Boleh lah.
Ya.
Kodak tu lah.
Letih lah kak. Tolong dia. Letih tak?
Tak letih mana ada juga <laughs> kodak.
<laughs>
Tapi ya kita pasal mari ni letih tak mana pun tak apa.
Kau dah.
Kita rasa sakit kepala sikit pun kata tak orang mari tu
Oh. Ya.
tak boleh lah, tak pergi, ya kena pergi. Ya jadi segar.
Ya.
Pergi boleh kan.
ทำแล้วสบายใจสุข ตีเลย
Ha, jadi senang hati kita buat kerja tolong orang ni ada senang hati ya.
Boleh tolong dia dah. ครับคุณผู้ชมครับของกะนี่ก็จะเป็นโต๊ะบีแดนะครับ
Ha.
ซึ่ง
Ha.
จะเน้นไปในเรื่องของการดูแลคนหญิงตั้งครรภ์
Ha.
นะครับ ในการที่จะจับใช่ไหมการ นะดูความสมบูรณ์ของครรภ์หรือที่ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอาเกะเบโรอาเกะ
Ha, ha, beki perut.
เบโรนะชาวบ้านเขาเรียก
Ha, akik perut.
กันนั่นก็คือว่าการจัดระเบียบของเด็กในท้องใช่
Ha, ha.
ไหมบางทีช่วงใกล้จะคลอดเนี่ยเด็กหัวอยู่ข้างบนขาอยู่ข้างล่างทีเนี้ยหมอตำแยหรือว่าโต๊ะบีแดก็มีหน้าที่คือนวดให้มันเด็กขยับตัวให้หัวอยู่ข้างล่างเพื่อพร้อมที่จะคลอดทำให้การคลอดของชาวบ้านเนี่ยง่ายขึ้น
Ha, ha. Ha. Ha.
นี่ครับนี่ก็คือความสามารถที่ถูกสืบทอดมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับจากโต๊ะบอมอแล้วก็โต๊ะบีแดนะครับ ซึ่งเป็นศาสตร์การรักษาของชาวมาลายูนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ที่ถูกสืบทอดมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการแพทย์แผนไทย ซึ่งการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะแตกต่างจากสองหมอที่ผมได้กล่าวไว้หรือเปล่า เดี๋ยวมาพูดคุยกับกะนะครับสลามอะลัยกุมครับกะครับ
ค่ะวะอะลัยกุมสลามค่ะ
การแพทย์แผนไทยแตกต่างอย่างไรครับกะ
Yo แตกต่างtak ada banyak anu li dia tapi แบบแผนไทยนี่แค่yoกดจุก
Ya ya. กดจุด
yo เอาแต่จุกไง
ครับ
Lepas tu kalau rasa pengap hak ni ni yo ท่านตัวแบบtu. Tapi ส่วนมาก Kak Su ni เรียนนะเรียนแพทย์ไทย
ครับ ครับครับ
แพทย์
แพทย์แผนไทยครับผม
แต่ว่า พอเวลาทำลูกค้านั่นส่วนมากมันจะไปทำโบราณไงเพราะว่าเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ อ๋อ
มัน
ก็แสดงว่าเราเนี่ยศึกษาการทำแพทย์แผนไทยมาทีนี้พี่น้องเราเนี่ยก็เป็นหมอบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ หมอตำแยค่ะ
เราก็มีการบูรณาการ
ค่ะ
การแพทย์แผนไทยกับหมอบ้านเนี่ย
ค่ะ
รวมกัน
มารวมกันค่ะ
และการรักษาเป็นนี้ดีไหมครับ
ดีก็ดีขึ้นค่ะ
ดีนะครับ
<laughs> ก็
Jadi dia boleh.
อะไร
ในแต่ละวันนี้เขามานวดเยอะไหมครับ
ก็มีมั่งก็สองสามลูกค้านั่นแหละสองสามคนไง
เยอะนะส่วนมากลูกค้าที่มานี่เป็นลูกค้าประเภทไหนครับ
ก็ประเภทแบบปวดขาอะไรแบบนี้ไงแล้วก็ให้ใจไม่ค่อยสะดวกเหมือนหมอผู้ชายที่บอกเมื่อกี้ไงส่วนมากเส้นมันติดไง
ปวดขานะครับ ไม่สะดวก นะครับ
มันเป็น
ก็ใครที่สนใจก็ผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะแวะมาได้นะครับ ที่นี่ก็
ค่ะ ได้ค่ะ
มีนะครับ หมอพร้อมนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับทั้ง 3ท่านนะครับ
ค่ะ มีพร้อม
พร้อมที่จะบริการทุกคนนะครับ เจ็บป่วยตรงไหนก็อยากให้มา
ค่ะ
พบกับอาแบกับก้าดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมานั่งอยู่ผมก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นมากรู้สึกว่าเป็นกันเองมากเหมือนกับนั่งคุยกับคนที่บ้านครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับมาถึงบ้านสวนสุขภาพบันนังสตาทั้งทีนะครับจะไม่ลองนวดดูซะหน่อยเห็นจะไม่ได้แล้วครับปวดหลังอยู่พอดีเลยไปครับ ตอนนี้กำลัง นวดนะครับแก้ไขอาการปวดนะครับ ซึ่งผมก็ มีอาการปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ เป็นมาอยู่ปีนึงนะครับตอนนี้ก็ ลองให้เบกกี้ได้ ลองรักษาดูแบบ สักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมจะกลับมาอีกรอบ <laughs> ครับ และสวนที่เห็นจะเด่นตานะครับและเป็นจุดเช็คอินที่ยอดฮิตอยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนสายนี้ก็คงหนีไม่พ้นบ้านไม้สไตล์วิถีมาลายูครับซึ่งมีชื่อว่าซันไตบูดายอซึ่งแปลว่าผ่อนคลายกับวัฒนธรรมนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับถ้ามาที่บ้านสวนสุขภาพบันนังสตาแล้วท้องร้องเกิดหิวข้าวขึ้นมานะครับที่ร้านซันไตบูดายอเขามีอาหารคาวหวานแบบพื้นบ้านวิถีมาลายูให้เราได้เลือกทานราคาไม่แพงครับไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองแกงหอยขมต้มเนื้อละแซปลาทอดขมิ้นน้ำพริกบูดูผักลวกและอื่นๆอีกมากมายครับส่วนอาหารหวานนะครับก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงขนมอาเกาะขนมสอดไส้ขนมบ้าบินและอื่นๆอีกมากมายเช่นกันครับซึ่งมีพนักงานชายและหญิงแต่งกายชุดมาลายูถือเป็นอีกหนึ่งการแต่งกายที่สะท้อนอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของคนมาลายูคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมที่มานั่งรับประทานอาหารภายในบ้านไม้เรือนเก่าแห่งนี้อย่างอบอุ่นเลยล่ะครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ